โอเคนะครับผมก็คลิปนี้นะครับเราก็จะมา อธิบายถึงเรื่องเครื่องติดจักรยานนะครับว่า มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ เครื่องที่ผมใช้นะครับสำหรับคันสีขาวนะครับที่ลงคลิปไปเมื่อคลิปก่อนนะครับ ก็คือเครื่องเดียวตัวเดียวกันนะครับกับที่เห็นในรูปภาพนะครับ ก็จะมีขนาด 80 cc นะครับ ลูกก็ 40 ไม่แน่ใจ 47 หรือ 40 เท่าไหร่มิลนะ ก็ขออภัยนะครับผม ไม่ได้วัดเลย ก็มันจะมี อยู่ 3 ตัวนะครับเป็น 49 60 ไม่แน่ใจ 60 หรือ 66 แล้วก็ 80 cc ครับก็คือตัวใหญ่สุด อีกของอีกฝรั่งอีกรุ่นหนึ่งที่แบบอัปเกรดมาแล้วก็จะเป็น ตัว100นะครับตัว100นะครับก็จะแรง ก็สังเกตกันได้ที่ ID ไอเสียนะครับว่าจะใหญ่ขึ้นนะครับส่วนรถผมเนี่ย ผมได้ตะไบทาง ID ไอเสียให้มันเดินน้ำมันเดินไอเสียได้สะดวกสะดวกนะครับ แล้วก็แรงกว่าเดิมนะครับผม ก็ ซึ่ง ถ้าเราแต่งแบบ ไม่ได้แต่งคาบูนะ แต่งท่อ แต่งทดสเตอร์ คาบูไม่เกี่ยวมันก็แรงได้นะเครื่องนะ แต่ของผมอะสเตอร์กับท่อไม่ได้ยุ่งเลย ยุ่งแค่คาบู คาบูนี่เป็น คาบูเวฟ100นะครับจริงๆอะมันไม่สมควรที่เอา4จังหวะมาใส่2จังหวะใช่ไหม แต่ผมใส่ได้ครับแต่เอามาแปลงเอาแปลงแป้นแปลงอะไรนะครับ ประมาณ 49 องศา นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรูปตามรูปเลยครับ ก็เครื่องจริงมันจะมีญาติๆของมันคือตัว 49 cc ที่เป็น4จังหวะนะครับเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเสียงมัน แปลกๆมันเป็น4จังหวะที่ไม่ smooth เลย นะครับ ก็ เครื่องตัวนี้ เวลาเท่าที่ผมวิ่งไปนะคาบูเดิมเนี่ยจะอืดๆมากเหมือนเครื่องมันต้องการ แบบคาบูใหญ่กว่าเดิมแบบเหมือนอยากไปอีกแต่ ไปไม่ได้แล้วอ่ะคือคาบูมันเล็กอ่ะแต่พอผมเปลี่ยนคาบูเพราะแล้วก็แยงไปนะ ไม่โคตรแรงนะบอกเลย ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็คลิปสั้นๆผมชอบลงคลิปสั้นๆนะ เราเอาง่ายๆเราแต่งคาบูโทสเตอร์โซ่ เราไม่เกี่ยว เรื่อง ID ไอเสียแล้วก็โทสเตอร์นี่ก็แรงแล้วนะ ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับเครื่องพวกนี้ก็ จริงๆมันเป็นเครื่องติดจักรยานนั่นแหละ แต่บางคนเขาก็เอาเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าที่มันไม่มีถังอ่ะเขาก็ถอดแล้วเขาก็ใส่กันผมก็มันก็เข้าท่าดีนะแต่ผมมองไปมองมาว่า ทำไมคันสีขาวผมไม่ใส่ เครื่อง 49cc ที่เป็นเหมือนเครื่องตัดหญ้าเพราะว่า หนึ่งเลย เวลาออกเนี่ยมันจะช้าๆมากนะครับแล้วมันไม่มีคลัตช์คือตัวผมแบบตัวผมใหญ่ไงตัวผมสูงใหญ่ไงแล้วมันแบบกลัวรถมันไปไม่ไหวผมก็เลย ใช้เครื่องนี้ดีกว่าดูว่ามันแรงกว่านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ก็ตามภาษา <laughs> ผมก็ไม่มีอะไรคลิปจะอะไรจะลงไงเอาง่ายๆไง เดี๋ยว ผมว่าจะเก็บเงินช่วงนี้ผมเก็บเงินจะซื้อมอไซค์ใหม่ครับซื้อบีดนะครับผมซื้อบีดอยู่ จะซื้อบีดนะครับเดี๋ยวมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับเราบางทีแบบเราผ่าท่อเงี้ย ผ่าท่อให้มันดังอะเครื่องอะบางทีมันต้นอะมันแรงจริงแต่ปลายแม่งไม่ไปเลยครับรถ พูดถึงหมายถึงตัวเครื่องติดจักรยานอะนะคือไม่ไปเลย คือถ้าเราไปตัดท่อเนี่ยไม่ไปเลยไม่ก็ถอดปลายท่อนี่ ไม่ไปเลยครับสำคัญจริงๆเลย ก็ครับประมาณนี้นะครับ